แพ้แบบนี้แหละครับถือว่าโอเคครับแพ้แบบนี้ครับพอจะรู้สึกว่ามีหัวใจของความเป็นนักสู้หน่อยนะครับถึงแม้ว่าเกมนี้นะครับจะไม่ใช่นักเตะชุดตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแต่นักเตะทุกคนที่ลงเล่นนะครับก็ถือว่าสู้อย่างเต็มที่ในวันนี้นะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าผลงานวันนี้จะแพ้อาร์เซนอลไป 0-1 ก็ตามนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับกว่าที่อาร์เซนอลจะได้3แต้มครับก็ลากเลือดไปเหมือนกันนะครับถือว่าวันนี้เซอร์ไพรส์เลยนะครับสำหรับผมเพราะว่าก่อนเกมนี้จะเริ่มต้นขึ้นนะครับด้วยปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะแมนยูนะครับที่มีมากกว่า 12 คนนะครับตัวหลักๆนะครับอย่างบรูโน่แฮร์รี่แม็กควายก็ไม่อยู่นะครับแต่ปรากฏว่านักเตะที่ส่งลงเล่นนะครับถือว่าทำได้ดีเลยนะครับในวันนี้โดยเฉพาะนักเตะที่ผมอยากจะชื่นชมนะครับคนแรกโซฟิยานอัมราบัตครับนับตั้งแต่ที่อัมราบัตย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับณวันนี้ณเกมนี้นะครับเกมที่เจอกับอาร์เซนอลผมยกให้เป็นเกมที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ของโซฟิยานอัมราบัตเลยครับถือว่าเล่นดีมากครับในการช่วยประคองเกมรับนะครับแล้วก็ขยันนะครับในการเล่นวันนี้ทุ่มเทมากๆก็ผมยกให้เป็น Man of the Match ที่ผมชอบมากที่สุดประจำวันนี้นะครับส่วนคนอื่นๆนะครับอย่างกานาโชเองครับก็พยายามอย่างเต็มที่มีจังหวะจี๊ดจ๊าดนะครับแต่แน่นอนครับจังหวะจบสุดท้ายไม่คมด้วยนะครับแล้วก็หลายคนก็อาจจะวิจารณ์เขานะว่าทำไมไม่ส่งไปที่รัสมุดฮอยลุนแต่ว่าถ้าเกิดเราพิจารณาดูลึกๆนะครับดูตำแหน่งการยืนของรัสมุดฮอยลุนนะครับเป็นผมเป็นกานาโชผมก็ไม่รู้จะส่งยังไงเหมือนกันนะครับเพราะว่าวิ่งหาช่องไม่ดีเลยนะครับสำหรับทางรัสมุดฮอยลุนครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับอย่างอามัดเดียโลวันนี้ก็ถือว่ามีจังหวะจี๊ดจ๊าดได้หลายจังหวะนะครับกล้าเล่นกล้าลุยนะครับก็ถือว่าพอได้ถึงแม้ว่าโดยรวมมันก็อาจจะไม่ได้ดีอะไรมากมายหรอกแต่ถามว่าดีกว่าที่คาดไปไหมถือว่าโอเคเลยครับ ส่วนอีกหนึ่งคนนะครับที่ต้องชมนะครับคอบบี้ไมนูครับโอ้แน่นอนครับมาตรฐานฟอร์มการเล่นก็ถือยังช่วยแบกเกมแดนกลางของแมนยูได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะอีกคนนึงที่การครองบอลมีใครมาแย่งบอลจากตัวเขานะครับถือว่ายากมากครับการเผชิญหน้า1ต่อ1การไปกับบอลถือว่าทำได้ดีครับคอบบี้ไมนูก็น่าชื่นชมอีกคนหนึ่งนะครับส่วนอื่นๆก็วันนี้อังเดรโอนาน่าครับก็โชว์ไปหลายเซฟเหมือนกันนะครับก็ถือว่าหลักๆก็น่าจะประมาณนี้แหละครับที่อยากจะชมนะครับส่วนทางฝั่งทีมอย่างอาร์เซนอลครับวันนี้ก็ถือว่ามีช่วงที่กดดันไปเหมือนกันนะครับโดนแมนยูบุกกดดันนะครับโดยเฉพาะในช่วงท้ายเกมครึ่งหลังนะครับก็ ขอแสดงความยินดีด้วยที่วันนี้นะครับอาร์เซนอลสามารถเก็บ3แต้มได้นะครับถึงแม้ว่าเกมโดยรวมวันนี้ผมรู้สึกว่าแมนยูมีจังหวะได้ลุ้นมากกว่าครองบอลบุกเยอะกว่าแต่ก็ต้องชมอาร์เซนอลด้วยนะครับ ในเรื่องการจบสกอร์มีโอกาสไม่เยอะแต่จังหวะที่จบแล้วสามารถยิงประตูได้เป็นเกมที่ อาร์เซนอลสมควรที่จะมีแค่1แต้มแต่ก็นี่แหละครับคุณสมบัติของทีมที่จะเป็นแชมป์มันต้องแบบนี้แหละครับไอเกมไหนที่เล่นไม่ดีแต่สามารถเก็บ3แต้มได้ในเกมไหนที่ควรจะแพ้สามารถมี1แต้มได้อาร์เซนอลถือว่ามีคุณสมบัติตรงนี้นะครับงานของพวกเขาตอนนี้ก็ถือว่าสำเร็จไป แบบแทบจะสมบูรณ์แล้วนะครับเหลือเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับนัดเดียวในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้ถ้าอาร์เซนอลสามารถชนะคู่แข่งได้นะครับแล้วก็ไปลุ้นกันนะครับว่า ซิตี้จะเป็นอย่างไรนะครับในเกม2นัดที่เหลือในการเจอกับสเปอร์ในเกมนัดหน้าแล้วก็เกมนัดสุดท้ายที่จะเจอกับทีมอย่างเวสต์แฮมนะครับเอาเป็นว่าการที่อาร์เซนอลสามารถเก็บ3แต้มได้ในวันนี้ครับก็ส่งผลให้เกมนัดสุดท้ายของศึกพรีเมียร์ลีก มีความหมายอย่างแน่นอนครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอาร์เซนอลหรือจะเป็นแมนซิตี้ที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับก็สู้ยาวๆนะครับ ส่วนวันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรต้องพูดเยอะแยะมากมายก็ถือว่าเป็นการชื่นชมแล้วกันนะครับส่วนในเรื่องของการแก้เกมอะไรต่างๆครับก็เข้าใจครับวันนี้นักเตะมีอาการบาดเจ็บหลายคนนะครับแต่ก็ถือว่าอาจจะมีติดนิดนึงนะอย่างเช่นเหมือนเทนฮากเองก็การแก้เกมอะครับผมว่าช่วงท้ายจริงๆน่าจะส่งแบบพวกตัวรุกลงมาเยอะกว่านี้หน่อยเนาะเขาอาจจะ ถอดเกมรับไปแล้วก็ส่งเกมรับลงมาอย่างเช่นถอดอีเวนออกส่งคัมบาวาร่าลงมาจริงๆถ้าเกิดลองแบบยัดตัวรุกลงไปสักนิดนึงอะไรเงี้ยผมว่าก็อาจจะเพิ่มมิติได้แต่ก็ตามนั้นครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่แพ้ไปแต่แพ้เป็นการแพ้แบบรับได้ครับวันนี้ถือว่าโอเคก็นักเตะพยายามสู้เห็นนะครับว่าอย่างน้อยๆก็เป็นนักสู้วะ ทีมคู่แข่งจะมาเอาแต้มจากเราที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมันก็ไม่ง่ายนะครับก็ถือว่าโอเคประมาณนี้สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้นะครับก็ถือว่าแพ้แต่ก็มีความสุขแพ้แต่ก็โอเคที่อย่างน้อยๆก็ทำให้ทุกๆวินาทีในเกมในวันนี้นะครับมันมีความหมายใครที่ดูอยู่นะครับก็ถือว่าได้ลุ้นจนถึงวินาทีสุดท้ายของเกมครับโอเคถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเกมนัดนี้เกมที่แมนยูเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดครับแพ้อาร์เซนอลไป0-1คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ สุดท้ายก็ฝากทุกคนด้วยเลยกันนะครับเป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki Celerio นะครับ Compact Eco Car นะครับสุดคุ้มค่าได้ง่ายๆแล้ววันนี้นะครับกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 310,900 บาทเท่านั้นนะครับพร้อมโปรโมชั่นนะครับผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 3,302 บาทนานสูงสุดถึง 99 เดือนนะครับใครอยากรับราคาสุดคุ้มขนาดนี้ต้องรีบแล้วนะครับเพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมไปได้เลยนะครับที่ www.suzuki.co.th ครับหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ